น้องโดนพี่กอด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  โดนพี่กอดก็ถึงปางตาย เดือนคล้อยต่ำจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคน น้องก็โดนพี่ก็ตี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ พร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อน้องจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้ขอสักหน่อยที หล่นไว้วางใจพี่ เลยเสียทีโดนเธอบ่เต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่ใส่สอดใจย้อนความหลงเสื้ออายเสื้ออายจนมันแต่งงานกอดเมื่อนั้นเลยบ่ฮักมาสมองมีราคาไฟฟ้าบ่ห่างกัน โอ้ยอายเด้ หัวใจเลยไม่ พอ กอดแล้วให้รอ ให้รอให้มาขอแต่ง เหลือแต่ลำคาญทุกอย่างแพงแพงแพงได้กอดตีแล้วทำมาแรงมีแสดงพี่ตั้งแต่ทำลายเสียทีใดน้องอายกับพี่สิได้หนีจังใด จังใดยอมอายโซแนกอดน้องแล้วจังเป็นเพิ่นทำเฉยทำทรงเป็นเลยเลยปานบ่เคยแค่น้องอาย ไก่ลำก็ได้ชม เรื่องทองพี่ก็ได้บาง ไก่ก็ได้ชม เรื่องทองพี่ก็ได้บาง ยังเนียนพี่ก็ได้ทำเอวแต่เช้าคำที่ทำตา ไม่รักเธอจะยอมไม่ห่าง ไม่รักเธอจะยอมไม่ห่างถึงจะตามก็มาอย่างนี้เสียงพี่จอยของแห้งลำคาญนึกในดาวเต็มฟ้า เต็มฟ้าทั้งอายบ่อยู่บ่ซอยคือพ่อเจ้าผู้เคยป้อนผู้มาก่อนนอนลืมน้องชาย สร้างเหตุเป็น แท้น้อย ไก่ลำก็ได้ชม เรื่องหงพี่ก็ได้บาย ลำพี่ก็ได้ชม เรื่องหงพี่ก็ได้บาย เอวเมียพี่ก็ได้กำเอวกระชากคำเอวอ่อนแทบตายไม่รักหรือจะยอมไม่อายไม่รักหรือจะยอมไม่ได้ดูใจลายบอกมาอย่างนี้ สิ่งบางทีกอดของแฟนนำทางเฮ็ดไปดอกนางฟ้า นางฟ้านางฟ้าน้องอยู่บ่เศร้า พ่อเจ้าผู้เคยกอดมือไม้กอดแล้วลืมนอใจ สร้างเฮ็ดเป็น น้องอายเด้อ
สวดสวดพี่น้องสวดสวดขอบคุณนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์น้องน้ำหวานสุปริยาด้วยนะครับอ้าวพี่น้องพบกับการแสดงช่วงต่อไปกันแล้วกันครับ เฮ้ย นิกกี้ เซรอนเซียวห่ออยู่ไหนฮะ
ฮะ
ฮะ เซรอนเซียวห่ออยู่ไหนเนี่ย
อ้าวหนูเอิญไปแล้วไปเอิญให้ก่อนจะเข้า เร็วๆนี้เธอจะเข้ามาปั้มว่าฉันเป็นอ้ำที่มีที่มี เอามือกว่างนอนหลับหรือจังไหนเอาไหม นี่เธอจะเข้ามาปั้มว่าฉันเป็นอ้ำที่มีที่มี แล้วนี่มองฉันทำไมอยากเป็นกวางไก่ที่มีที่มี ฉันนี้ไม่ใช่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงอีหญิงอีอยากอยากไหนอยากมาก็เดินมาเร็วที่มีที่มี เด็กหน่อยไปทางไหนบอกกี่ทางไหน เอิญเบิ่ง
จะอยู่ใส่บัตรส้มหมอหลอกหมอลำแดนส่งแดนเสริมพากันไปสายคือว่าเห็นหน้าเห็นตาเห็นว่าแม่เห็นบ่
นี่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 ยกเป้ายกเป้า เฮ้ยมุตโตเป็นไผกันนะ
เอา คอยบ่
เออ
อันเพิ่งมาใหม่
ไผอ่ะ
ว่าหันออกไปแล้ว
พูดอะไรล่ะ
นาโน
หน้าโน่บ่
นาโนได้นี่อาจจะชุดบ่ขึ้นมาไหนแต่กับพ่อได้อยู่เอาล่ะเอา
อันนี้ไผสัน
หนูกับมาไม่กันอันปกตินี่คนก็จะคิดว่าอันซ่อนูดไปจักสนา
โอ้ย
บ่แม่
พูดอะไรสัน
แอดมินมือใหม่
แอดมินเบนบ่
มาสมัคร แม่นโอ้ย
โอ้ นิกกี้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 ไหน
อันเล็กน้อยเด็กดักไปทางไหนเนาะมาทำไม
นิกกี้ นิกกี้นิกกี้ถ่ายถ่ายคลิปด้วยนะเออ
บอกอย่างเออประชุมยังไงตอนนี้วะเฮ้ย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 
ประชุมประชุมนิกกี้ถ่ายด้วย เบนอยู่ไหนเบน
เรียกเพื่อนเพื่อนเพื่อนมัน
เบนไหนเบน
ใช่เอิ้นว่า
เออ เออเบนเบน เออ ถ่ายคลิปด้วย
เออประชุม
เอา มา
สวัสดีค่ะบอสสวัสดีค่ะ
เออ
พ่อจอสวัสดีครับ
อ่ะ มาดีมาดีสู้ทุกคน อ่านะ
มาไม่นี่
นี่ บอสเอิญมากกับพ่อมีอย่างไรเอานิกกี้อย่าลืมถ่ายเด้อ เบนท่านเบนอยู่ไหนแอดมินนี่นาทีได้ไหม เออ ป๋าหมด อ่า อ่า นะเมื่อนี้เขา มาประชุมกันพ่อพี่เรื่องสีมาเบา อย่าลืมเรื่องนิกกี้เด้ออย่าลืมเด้อ พระ อ่ะเมื่อนี้พ่อสีมาเบาเรื่องกฎเหล็กของเขา แมนมาแทบนี่เบาเรื่องไข่ออกเนาะ
มันเป็นตะเคียงบนละผมก็ได้ คือสีผม
ฮะ
คือสีผมน้องแพงคือสีสเปรย์สบู่อยู่
พอเริ่มตัดผมมา กฎเหล็กของเฮามีอยู่ว่า ห้ามกินไข่เข้าใจบ่ ห้ามกินไข่ในบ้องหรือหลังห่านก็ตามแต่
หากินไข่เมื่อวานข่อยก็เห็นบอดกินอยู่
และอีกที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามลอยเซิ่งกันในบ้องเข้าใจบ่
วัดครับวัดวัด
ฮะ
วัดวัดของสำคัญครับ
เป็นหยัง
เรื่องสีเรื่องเส้นนี่มันหามกันไม่ได้นะครับหามครับหามครับหามไม่ได้ครับ
เอ้ยมันคือใครออกของเฮา เป็นหยังบ่เนี่ย
ว่าเป็นอย่างล่ะ
โอ้
ไล่สาระ
ผัวเจ้าผัวเจ้าตายย้อนหยัง
ตายย้อนเผาหายอ่ะ
มึงบ่เสือแม่นบ่
ฮะ
บ่เสือจะลองดู บ่เสือจะลองดู
เดี๋ยวมึงตาย
ผมปากเลย ผัวเจ้ามันตายย้อนผัวเจ้าเผา
โอ้
ว่าที่ข้าไว้แล้ว
เอาละเอาละนั่นละแม้จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ทุกคนน่ะต้องรักษากฎต้องรักษาใครออก เบนเบนอยู่ใส่นิกกี้อยู่ใส่ ถ่ายรูปลงเพจได้ไหม โอ้ย เป็นเป็นเป็นอะไรเลย
แบบนี้ลดค่าตัวแน่นอน
เป็นแอดมินยังไงพ่อหูจักหยังเว้ยเบนนะเบนนะถ่ายนะถ่ายนะถ่ายนะโอเคจอได้สำคัญเอาละ พี่เอานักดนตรีมาใหม่เป็นว่าเนี่ย
แม่ครับผม
เออพี่ตะพูดหน้าตาดีๆมีแต่คนสวย เมื่อนี้แห่งมีนักร้องมาใหม่มีแต่ผู้งามๆโดยเฉพาะเมืองเด้อบอกสกายเด้อมาตาผู้ใดมาใหม่สวยๆในเสียเมืองเบิร์ดเด้อนี่บอกคำหวานนี่ โอ้ยเนาะ
เก็บอาการ
อ้าวอีหลามาใหม่บ่ลูก ลองเพลงสุพอฟังในเพียง อ่าแอดแอดมินผู้นั้นเสียยังนะฮะ เสียยัง
บอมแบมค่ะ
บอบอไม่ได้ถามพูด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 
คือเบียร์ไทยเสียงกังวลค่ะ
เดี๋ยวหน่อยเสียงกังวล
ค่ะ
อย่าเป่าเด้อ พอปวดแขน
เดี๋ยวหน้าโน้ตถือให้กันได้ครับบอส
อ่ะ ลองเพลงสุพอฟังกันนะลูก
โอ๊ย บอสขา
อ่ะ
ขอโทษนะคะ เที่ยงพวก
อ่ะลองเพลงสุพอฟังกันด้วยลูก
เอาเลยบอกค่ะพ่อ
เอาเอาเลยเอาเลย
หอบเอาความ
อ่าโอเคโอเคนิกกี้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  ทายไปนิกกี้ทายไป อีกเรื่องเลยนิกกี้เด้ออ่ะ โฟโตมาโฟโตมา ซื้อหยังล่ะ
ปอมแปมค่ะบอส
ป้อมแปม อ่าผู้งามมังสิเป็นตาเปียงเลยเด้อ ผู้งามผู้งามปากในเด้อ
อันพ่อคะ
นะ
หนูมาออดิชั่นเป็นนางเอกเลยค่ะ
นั่งเอกบอกเอาสเปิร์ในพอฟังในโลก
I love
โอ้ยเศร้าเนี่ยสมัยขึ้นกับพิชชี่แล้วไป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 
สองมาตรฐานที่บน
พี่น้อง ผู้งามผู้งามผู้นี้มาไหม เสียยังล่ะเสียยัง
ชื่อแววจ้ะ
อีแฮวบอก
จ้ะ
อ่านลองเพลงสุฟอฟังเนี่ยคุณว่ามันสิลองเพลงมวนอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะบอสบางหันคือว่าเห็นกับหนูแบบนี้
หกปาก เอาลองลองลองสุฟอฟังได้ล่ะ
หัวใจจะพอ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ไอทีนะโน่เบิ้งไม่นะลูก โหลเช็คโหลเอา
เอาเหรอเจ๊ฮะ
เอาก็ปกติเอาไม่ทราบว่าหันเมื่อมีขาเมื่อมีอาจารย์มอดขาเช็คไม่ในเด้อค่ะรู้สึกว่าสีพิเพียนนิดนึงนะคะเนาะ
อ่ะ มอดมอดมอด
เอาไม่เอาไม่ละเอา
ห้องระดับนี้แล้วมันสิมาเสียหน้าเสียตาอะไรในมอดเลย อ่ะหลาไม่ละ
บอกเคยสิแค่สิลา แม่นบาปก็ฮัก
เดี๋ยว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 นิกกี้นิกกี้อันนี้อย่าเอาลงเด้อนิกกี้เด้ออันนี้อย่าเอาลงเด้อ เบิ้งแน่แม่เอ็ดมินแม่ บ่แม่นมาจากตั้งที่ทายเด้เบนคือกันเข้าใจบ่อันไหนบ่ดีอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาจะลงบ่บ่บ่ อ่ะไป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 หาสอบไม่พอว่ามันบ่คือดอก
จ้าพ่อ
โอ้ยเอาสิเอา พอมีธุระเดี๋ยวพอสิไปไล่สดกับอันพอพี่ละพงษ์ ได้ยินข่าวว่านางเอกเพิ่นมาไหมผู้งามงาม เอา ไปจังไหนไงอย่าลืมเด้อค่ายออกของเฮา ยากินไข่กับยาคุ้มเส้นกันเข้าใจบ่
ครับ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 ผมเดี๋ยวผมเช็คระยะดีเลย
เอาเอา ไปไปพี่น้องครับเดี๋ยวบอกกันไหมครับคลิปนี้เด้อ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ผู้ว่าจังไหน
อีนั่นคือเป็นตาสั่งเนาะ
อีนั่นเป็นตาสร้างแค่ไหนเดี๋ยวไปห้องเดี๋ยวไปห้องเดี๋ยวไอ้จัดการแล้ว อีหน่อยมากแล้ว น้องแหว น้องแหวจ้า น้องแหว เดี๋ยวไอ้สิพาไปเบิ่งแมวอยู่ห้องไอ้ไปน้ำไอ้บ้าลูกแหละ
ไปจ้าไอเดียว
เดี๋ยวไอ้พาไปไอ้สิพาไปมีแห้ง
ไม่หยังละประเดี๋ยว อ้าว เอาสกาย เฮาสิอยู่ตีบัดนี้ มันสิบ่เป็นแค่ออดดิ ไอ้ ไอ้ น้องหลา คือผู้งามแท้ เออ ไอ้สิพาไปเบิ่งงูสิงตาเขียวอยู่หลังหัน ไปบ่ ไป ไปแล้วเหลือกู เหลือกูได้ป่ะเนี่ย อ่า กูหันบ่มาคนงามได้ป่ะเนี่ย คอยเนี่ยมักผู้เฒ่า เอ้ยครับ ไปน้ำบังลาบอ ไปน้ำลาบอ ไปดิ เดี๋ยวบังลาที่พาไปทุ่งเสือ เฮ้ย ไอ้
โอ้ยเท่าที่ตายแล้วมีคนเอามันก็ดีนะตัว จอย บักลาครับไปน้ำไก่ครับ